เปล่าก็อยากรู้
อาจารย์พี่ขออนุญาตไปที่เรื่องประเด็นบ้าง ไปที่น้องชายคนสนิทนิดนึงตรงตรง
ครับผม
หลายคนก็จะเออเราความเป็นเป็นพี่น้องกันในวงในในช่องอะไรเงี้ยมีมาปรึกษาเรื่องหัวใจเรื่องอะไรบ้างไหม
ครับ อืมไม่มีเลยน้องกับผมน้องไม่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เวลาอยู่ด้วยกันก็คือแบบยิ้มตลอดแบบเป็นคนคือด้วยความที่ปกติตงตงเป็นคนแบบเป็นเหมือน entertainer เขาจะคอย
จ้ะ
entertain คนอื่นทำให้คนอื่นมีรอยยิ้มเขาจะไม่ค่อยพูดถึงแบบ ความทุกข์ของตัวเองสักเท่าไหร่
อย่างข่าวที่ออกมามันก็ค่อนข้างแบบน้องก็หนักอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออมีส่งกำลังใจอะไรไปบ้างไหมสำหรับน้องในฐานะพี่ชาย
ครับ ในฐาในฐานะพี่ชายคนหนึ่งก็มีส่งกำลังใจไปครับ
ก็ส่งไปแล้วส่วนตัว
ส่งไปแล้ว
เจอล่าสุดเมื่อเมื่อตอน
นานมากแล้วอะ
เออ
นานมากแล้วด้วยด้วยที่ผมทำงานเยอะน้องก็ทำงานเยอะเหมือนกันก็เลยช่วงช่วงหลังๆคือไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกัน
อืม
แต่เราเรียกว่าเราเราให้เกียรติการตัดสินใจของ ทุกคน
ผมว่าผมว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนน่ะมันผมว่าปล่อยให้ คนสองคนเป็นคนตัดสินใจเองดีกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงผมว่ามันดีที่สุดสำหรับทั้งสองคนแล้ว
จ้ะพี่ขออนุญาตถามผ่านฟิล์มอย่างตอนที่ทางคุณพ่อของน้องเบสเขาให้ข่าวมาว่าแบบเหมือนทางช่องอาจจะห้ามเรื่องของความรักกับเกี่ยวกับนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่แน่ใจว่ามันจริงไม่จริงแค่ไหน
ครับผม มาไม่ห้ามครับ
เออ
พูดไว้เลยว่าไม่ห้าม
ไม่ห้าม
ครับ
ก็คือสามารถแบบ
มีความรักได้เขายังเชียร์ให้แบบเออก็มีความรักมันจะได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ในการแสดงได้
เออ
จริง
เออ confirm
อ่ะแล้ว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 เราแล้วเรามีไหม
confirm
นี่ไง
ได้หนึ่ง
ความรักจากทุกคน
เออเออ
ทำไม มีความรักจากทุกคนไง
อย่าง อย่างก่อนหน้านี้มันจะมีแบบว่าพอยที่แบบว่าเหมือนน้องอาจจะแก้แก้ต่างกับคุณพ่อสมรักว่าแบบว่าไปมีปาร์ตี้กับพี่ๆในพระเอกร่วมช่องอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกเราแก๊งเรามีแบบมี
ครับ
hang out หรือว่าแบบมีเจอกันเมื่อก่อนบ้างไหม
มีนะนานแล้ว
เออ
มีแต่นานแล้วนับนานมาก เพราะว่าก็ด้วยด้วยโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยแบบมันมันทำให้ไม่สามารถออกไป hang out ได้พอพอกลับมาทำงานได้ปกติก็คือไม่มีโอกาสเลย
เออก็ถ้าจะเจอกันก็เป็นเรื่องของงานแล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในสถานีเนาะแบบว่าเรา
มากอย่างนั้นมากกว่าครับ
เออจ้ะก็เป็นกำลังใจให้ตรงละกันเนาะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางเบสแล้วก็ตงตงด้วยครับ
ตรง
ว่าฟิล์มสนิทกับทั้งคู่ด้วย
เอ่อกับกับเบสก็ได้เจอกันได้พูดคุยกันใช่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงแต่ว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
ก็ฝากละครที่กำลังจะ on ได้ไหมเออ
อ๋อใช่ลืม
เออมาละ
นี่ของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองอย่างหนึ่งละครรักนี้ต้องเจียระไน
ต้องเจออะไร
เมื่อวานตอนแรก
เมื่อวานตอนแรกวันนี้ก็ตอนที่สอง
เออ
สรุปนางเอกคือจะโดนจับไหม
จับไปแล้วจ้า
เออ
ไม่ได้รู้หรอกแต่ว่าดูผ่าน
ดูจริง
เมื่อคืนเขาจับไปแล้วเขาออกจากคุก
ดูจริง
ก็เขาเพชรก็เพชรปลอมไง
แล้ว
เปลี่ยนช่องใช่ไหม
รู้เลยเราโป๊ะ
เพชรปลอมไงแต่เราก็ดูอยู่นะ
เราโป๊ะ
อ่ะดูอยู่ยังดี
แต่ดูนิดเดียว
แล้วแค่เปลี่ยนช่องดูไม่จบ
ใช่ดูไม่จบ
จริงๆหลายคนคาดหวังว่ามันจะต่อไปมันจะต้องแบบเยอะกว่านี้ไหมเพราะว่า teaser ออกมามันก็สี่รูปแล้วนะหน้ากระจกอ่ะ
เออ เห็นไหมล่ะเขาเขามอนิเตอร์ตลอด
โอ้
มีอีกมีอีกเยอะ
เออเลิศ
วันนี้
เออ
ที่ถอดเสื้อ
แฟนคลับช่องวันจริง
ครับ
เออ เป็นยังไงบ้างพอแบบหลายคนคิดถึงเราในที่สุดก็กลับมาแล้วละคร
ดีใจครับดีใจที่ได้เห็นผลงานของตัวเองอยู่บนหน้าจออีกครั้งก็ ก็นานอยู่นะที่หายไปที่จบไปจากละครเรื่องคุณชาย ก็รู้สึกว่าก็มีผลงานให้แฟนๆได้ดูได้หายคิดถึง ก็แฟนๆคงหายคิดถึงแหละ
อย่างเรื่องที่แล้วก็ปล่อยของเต็มที่เลยได้รางวงรางวัลอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันความน่าสนใจของฟิล์มยังไงบ้าง
ผมว่าด้วย character ที่ ที่ ที่ผมเล่นมันมันมีความที่แบบมีความเป็นคนโรแมนติก แล้วก็เป็นคน เป็นคนอารมณ์ร้อนในคนเดียว ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันน่ามันน่าค้นหา
อืม
ถ้าถ้าถ้าไม่เชื่อต้องไปลองดูในรักนี้ต้องเจียระไนนะฮะ
เออ แล้วเหมือนแฟนๆจะได้เห็นเราในลุคที่เข้มขึ้น
เข้มขึ้น ไว้หนวดไว้เครา
ใครอยากโดนฟิล์มดุก็ดูทางนี้ได้
เออ เออ พอช่วงพอช่วงที่ผ่านมาเราก็มีหนวดจริงโผล่มาบ้าง
ดูได้เลย มีช่วงที่ถ่ายก็คือไว้จริง ๆ ไว้ไว้จริง ๆ ก็จะได้เห็นแบบ เวอร์ชั่นโตเป็น ผู้ใหญ่มากขึ้น
Daddy
เป็น daddy daddy
Daddy
โอเคไหมขอบคุณคร
โอเคไหมโอเค ขอบคุณ
ขัอบ
บ
ค่ะ
คุณมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ